กับผมนักศึกษาวิชาทหารธนดรมากครับ
กับผมนักศึกษาวิชาทหารสุกรนาคแต้ครับ
กับผมนักศึกษาวิชาทหารธนศักดิ์ศรีทองครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอพระราชกรณียกิจรัชกาลที่ 2ครับ
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สี่ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และเป็นกษัตริย์องค์ที่สองของสยามในสมัยราชวงศ์จักรี ปกครองระหว่างพุทธศักราช 2352 ถึงพุทธศักราช 2367 ในปีพุทธศักราช 2352 เจ้าฟ้าฉิมหรือกรมหลวงอิศรสุนทรพระราชโอรสองค์โตสืบพระราชบัลลังก์ต่อจากรัชกาลที่หนึ่ง พระราชบิดาผู้สถาปนาราชวงศ์จักรีเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชสมัยของพระองค์สงบสุขปราศจากความขัดแย้ง รัชสมัยของพระองค์เป็นยุคทองของวรรณคดี การทะนุบำรุงพระพุทธศาสนา พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงทะนุบำรุงพระพุทธศาสนาทั้งด้วยการบำเพ็ญพระองค์เป็นแบบอย่าง เช่น ทรงผนวชตั้งแต่เมื่อยังทรงดำรงพระอิสริยศสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เมื่อเสด็จทรงครองราชสมบัติแล้ว พระราชานุกิจที่ทรงปฏิบัติเป็นประจำทุกเช้าคือ การถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสงฆ์ที่เข้ามารับบิณฑบาตในพระบรมมหาราชวัง และทรงสนทนาธรรมกับพระสงฆ์เป็นนิจ ที่สำคัญคือ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ฟื้นฟูวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ณ วันเพ็ญเดือนหก ขึ้น15 ค่ำ เป็นวันวิสาขบูชา
ด้านการปกครอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงประกอบพระราชกรณียกิจด้านการปกครอง โดยยังคงรูปแบบการปกครองแบบเดิม แต่มีการตั้งเจ้านายที่เป็นเชื้อพระวงศ์เข้ามาดูแลบริหารงานราชการตามหน่วยงานต่างๆ เช่น กรมพระคลัง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ เป็นผู้กำกับดูแล เป็นต้น ส่วนด้านการออกและปรับปรุงกฎหมายในการปกครองประเทศที่เอื้อประโยชน์แก่ประชาชนมากขึ้นได้แก่ พระราชกำหนดสักเลข โดยพระองค์โปรดให้ดำเนินการสักเลขหมู่ใหม่ เปลี่ยนเป็นปีละ3 เดือน ทำให้ไพร่สามารถประกอบอาชีพได้ งานสถาปัตยกรรม พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีพระบรมราโชบายส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของราษฎร งานก่อสร้างในแผ่นดินจึงเป็นงานพุทธศิลป์ที่เป็นงานช่างฝีมือชั้นสูง เกิดเป็นสกุลช่างสมัยรัชกาลที่ 2 เช่น พระพุทธปรางค์ขนาดใหญ่ที่วัดอรุณราชวราราม พระสมุทรเจดีย์ที่ปากน้ำเจ้าพระยา ซึ่งชนชาติต่างภาษาที่เดินทางเข้ามาถึงพระราชอาณาจักรเกิดความประทับใจว่าแผ่นดินนี้เป็นดินแดนที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาช้านาน งานสถาปัตยกรรมที่เลื่องลือว่าสวยงามมหัศจรรย์อย่างยิ่ง คือ พระราชดำริในการสร้างสวนขวาในพระบรมมหาราชวัง
ด้านเศรษฐกิจ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงประกอบพระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจที่สำคัญคือ การรวบรวมรายได้จากการค้ากับต่างประเทศ ซึ่งในสมัยนี้ได้มีการเรียกเก็บภาษีอากรแบบใหม่คือ การเดินสวนและการเดินนา การเดินสวนเป็นการแต่งตั้งเจ้าพนักงานไปสำรวจพื้นที่การเพาะปลูกของราษฎร เพื่อคิดอัตราเสียภาษีอากรที่ถูกต้อง ทำให้เกิดความยุติธรรมแก่เจ้าของสวน ส่วนการเดินนาคล้ายกับการเดินสวน แต่ให้เก็บหางข้าวแทนการเก็บภาษีอากร การปรับปรุงบริหารราชการแผ่นดิน การบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงแก้ไขปรับปรุงให้เป็นแบบแผน หลังจากบ้านเมืองเสียหายเมื่อครั้งกรุงศรีนั้น ในรัชกาลที่ 2 ได้ทรงพระราชภาระสืบสานต่อให้เป็นระเบียบ และเกิดความมั่นคงแก่บ้านเมืองสืบไป เช่น การบริหารราชการแผ่นดินในส่วนกลาง ทรงพระราชดำริริเริ่มให้เจ้านายที่มีความรู้ความสามารถไปกำกับหน่วยราชการต่างประเนตรประกัน โดยคัดเลือกบุคคลให้เหมาะสมกับภารกิจและหน้าที่ด้วยพระองค์เอง พระบรมราโชบายในการปกครองเช่นนี้ ทำให้บ้านเมืองเป็นระเบียบและเกิดความเจริญก้าวหน้าตลอดรัชสมัย